ทักทายนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธนะคะ Paradise Park นะคะ เป็นวันที่ 3 แล้วค่ะ กับงาน Brand Name Festival นะคะ อันนี้เราก็จะมาทานซาซิมิกันนะคะ เพราะว่าชอบมากเลย แล้วก็จะมีไข่หวานด้วยค่ะ แล้วก็จะมีข้าวกะเพราที่เมื่อเช้า เรายังทานไม่หมดเพราะว่าแสบท้องนะคะ ก็เลยไปซื้อซาซิมิมาค่ะ โอ้โหลูกค้าเยอะมากเลยค่ะหน้าร้านก็เลยแบบไม่ไหวแล้วก็เลยต้อง วาร์ปมาหาอะไรทานก่อน บรรยากาศ ในงาน มีใครมาเดินเล่นที่ Paradise Park บ้าง นี่เดี๋ยวก็จะใส่เป็นตัว วาซาบิลงไป แสบท้องอะทุกคนไม่ไหวก็เลยแบบไปซื้อ อันนี้มาทาน วันนี้มีดารามาเยอะมากเลยนะคะหลายท่านเลย เราก็จะกินตะเกียบค่ะ คือเมื่อกี้ให้น้องหา ตัว ถ้วยเล็กให้นะคะก็คือไม่ได้ ไม่เป็นไรเราก็จะทานแบบนี้ได้นะคะ อร่อย ไข่หวานนะคะ โอ้ ชิ้นคือแบบ ใหญ่จุกๆขนาดนี้ จริง เราก็กินปลาดิบท่ามกลาง แบรนด์เนม ยังไม่หมดนะคะ เราจะทาน ข้าวกะเพรากันค่ะ เอาไข่ออกก่อน เป็นกะเพราไก่ อืมอร่อยมาก
แต่เที่ยวนี้คนเดินเยอะ ที่แล้ว
อืม ที่สุด
อ๋อใบนี้ใบนี้
อืม